การเชื่อพระเจ้าของผมไม่เกี่ยวกับศาสนาใดๆทั้งสิ้น ผมขอย้ำตรงนี้ก่อนนะครับ พระเจ้าที่ผมเชื่อไม่ใช่ศาสนา บอกก่อนไม่ใช่ศาสนานะฮะ นะในบริบทที่ในที่เขียนกันไว้นะครับ ในความเป็นมนุษย์เนี่ยก็มีศาสนาพุทธ ฮินดู มุสลิมนะครับ คริสเตียน อะไรก็แล้วแต่เต๋าอะไรก็แล้วแต่นะ นั่นคือมนุษย์ตั้งขึ้นว่านั่นคือเป็นศาสนาที่คุณเชื่อ แต่ผมไม่ใช่ ผมเป็นคริสต์ ผมเป็นคริสต์ ก็คือผมเชื่อพระเจ้า นะ ผมเชื่อพระเจ้า นะ ไม่เกี่ยวกับศาสนา ศาสนาคือเรื่องของศาสนา นะครับ เป็นเรื่องของศาสนา ผมไม่ใช่ ผมเชื่อพระเจ้าที่ไม่ใช่คำว่าศาสนา ศาสนานั้นคือกฎบัญญัติ มีกฎ คุณต้องทำตามกฎเขา แต่ผม ออกจากกฎมาแล้ว แต่อ่านออกมากฎนั้นไม่ใช่ไปทำชั่วนะ ไม่ใช่ <laughs> การออกกฎ การออกจากกฎ เขาเรียกออกจากกรอบนั้นน่ะ มาสู่กรอบใหม่ที่เป็น infinity ถ้าคุณ ถ้าคุณจะทำดีเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าใจความหมายไหมว่าคุณทำดี อ่ะ คุณจะทำดีแค่เนี้ย แต่เมื่อคุณจะกรอบเนี่ย มันไม่ทำแค่นี้นะ มันทำมากกว่านี้ พันเท่า อย่างนี้ คุณต้องทำมากกว่านี้พันเท่า เห็นไหม แต่คุณทำได้ไหม ถ้าในกรอบแค่นี้คุณยังทำไม่ได้หรอก ยังไงก็ทำไม่ได้ แต่พระเจ้าทรง โละกรอบนี้ออกไป ไม่จำเป็นต้องทำ แต่ให้สำนึกว่า ให้สำนึกว่ามันต้องทำ เช่น คุณต้องรักสังคมไหม คุณขับรถต้องเคารพกฎหมายไหม เออ ต้องเคารพไง ถ้าคุณไม่เคารพกฎหมายนี่คุณก็ ก็ ก็ผิดเงื่อนไขแล้ว การที่เราออกนอกกรอบมาหมายความว่า ในความดีนะ คุณยังต้องทำอยู่นะ แต่สิ่งนั้นนะคือหมายความว่า คุณไม่ต้องกังวลว่าสิ่งที่คุณทำนะ มันจะได้หรือไม่ได้ แต่ให้คุณทำด้วยใจบริสุทธิ์เท่านั้นเอง เข้าใจความหมาย มันลึกนะ มันลึกมากนะครับ มันไม่ใช่หมายความว่าออกมาแล้วจะไม่ทำ ไม่ใช่ ต้องทำยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับ แต่ทำเนี่ยนะ แต่การทำนั้นให้มีสันติสุขว่าเราทำแล้วเราไปถึงแล้วไง พอทำแล้วถึงเลย ไม่ต้อง ไม่ต้องมีคน ไม่ต้องมีคน คอยรายงาน อธิบายยังไงดีเนาะ เอาง่ายๆแล้วกัน อ่ะ โอเคฮะ สมมุติว่าคุณอยากจะไป อ่า อย่างนี้นะ นะ คุณอยากจะไปพบผู้ชายคนหนึ่งใช่ไหมครับ นะ ผู้ชายคนหนึ่ง เอาเงี้ย เห็นภาพเลย นะ สมมติว่าเราเองจะไปพบเศรษฐีคนหนึ่งใช่ไหม เศรษฐีคนหนึ่ง มีเศรษฐี คุณจะเข้าไปพบเศรษฐีได้เลยไหม ถ้าคุณไม่รู้จักเศรษฐี ไม่ได้ คุณต้องผ่านคนกลางถูกต้องไหม นี่แหละ คุณต้องผ่านคนกลางไง อ่า พอคนกลาง พอคนกลางก็บอกว่า วันนี้ผมจะพบเศรษฐีเลยได้ไหม ไม่ได้ คุณต้องนัดก่อนล่วงหน้า เห็นไหมครับ เนี่ยไง อย่างนี้ไง คุณต้องผ่านคนกลาง คุณต้องไป ไป มีคนกลาง ทีนี้เราก็บอกว่าคนกลางช่วยบอกหน่อยทีนี้คนกลางถ้าเกิดไม่ชอบขี้หน้าเราเป็นไง <laughs> มันก็ไม่ลงเวลานัดได้เรา <laughs> เราก็ถามคนกลางไงคนกลางเอ่อถึงเวลานี้บอกโอ้ท่านยังไม่ว่างเลยเห็นไหมครับคุณก็เสียเวลา เห็นไหม เห็นภาพยังเห็นภาพแล้ว เห็นไม่เห็นไม่รู้แหละ นี่คือเมื่อก่อนเป็นอย่างนั้น การการที่เราว่าโอ้เราทำความดีเยอะแยะเลยเราอยากจะไปสวรรค์ใช่ไหม เห็นไหมเราอยากจะไปเราก็มีคนกลาง นี่เราไม่รู้ว่าคนกลางรู้จริงไหม เออนั่นน่ะสิรู้จริงป่ะไม่รู้ เราก็ไม่รู้ว่ารู้จริงหรือไม่จริงแต่วันเนี้ย พระเจ้าบอกไอ้กฎเนี้ยเอาออกไปออกไปเลยไม่ต้องมีคนกลาง เศรษฐีเนี่ยเราเข้าไปหาได้เลยตรงตรงตรงไงเข้าใจไหมโอ้เจอแล้วท่านเศรษฐีท่านเศรษฐีนะผมมาเนี่ยผมบอกจริงๆไม่ได้มาแหละอยากจะมาขอบคุณท่านเศรษฐีที่ท่านเศรษฐีเนี่ยเอาข้าวสารไปบริจาคผม เห็นไหมแค่นี้เอง มันไม่มีเงื่อนไขข้างหน้าไง ไอ้เงื่อนไขตรงนี้แหละเขาเรียกว่าผลประโยชน์นะท่านเข้าใจไหม มันมีผลประโยชน์ตรงนี้ไงเงื่อนไขเนี่ย นะ ผลประโยชน์ท่านก็ไปคิดเนี่ยว่าผลประโยชน์คืออะไร จริงๆแล้วทุกอย่างเนี่ยนะครับถ้าตัดในเรื่องของผลประโยชน์ออก เห็นไหมพระเจ้ายังตรัสกับเราเองเนี่ย จงมอบภาระทุกอย่างไว้กับพระเจ้าและพระองค์จะทรงค้ำจุนท่าน เห็นไหมและพระองค์จะไม่ทรงยอมให้คนชอบธรรมคลอนแคลนเลย ก็คือเราก็ connect ถึงเศรษฐีเลย connect เลยถึงเนี้ยเอาง่ายๆเลย เหมือนเราสมมติว่าโอเควันหนึ่งเนี่ย เรา เราอยากเข้าเฝ้า นะฮะกษัตริย์เรา อยู่ๆจะเข้าเฝ้าเองเนี่ยไปอยู่ๆเดินไปปุ๊บไปพระราชวังเลยเข้าได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้ ต้องไปตรวจสอบถูกไหมครับเราต้องโดนตรวจสอบ เป็นใครมาจากไหนจะมาอันนั้นหรือเปล่าเขาก็คิดไว้ก่อนไงองครักษ์ก็ต้องคิดไว้ก่อนใช่ไหมฮะ ก็คิดไว้ก่อนว่าจะมาดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ ก็ต้องตรวจสอบไง ตรวจสอบประวงประวัติมีอาชญากรรมกันมานี่อะไรทุกอย่างเลยนะครับเนี่ยนี่คือนี่คือทางสังคมหลักการง่ายๆแต่วันหนึ่งพระเจ้าบอกว่าวันเนี้ย เจ้าเข้ามาหาเราได้เลย คุยตรงๆได้เลยมีเรื่องอะไรนี่คือพระเจ้า ไม่เอาเงื่อนไขเพราะที่ผมเชื่อเนี่ย ผมไม่เอากฎบัญญัติผมไม่เอาเอ่อ ขวากหนามตรงนี้เข้าหาพระเจ้าหาเราได้เลย แต่ในอดีตน่ะเป็นอย่างนั้นนะครับที่เราเชื่อกันมา สองพัน ปีแรกยุคของโมเสสต้องมีคนกลางเขาเรียกว่าปุโรหิต เพราะพระเจ้าบริสุทธิ์ คุณเห็นพระเจ้าไม่ได้ พระเจ้าต้องเลือกคนคนนั้นอยู่ใน พระพลานะฮะอยู่ในวิหารของพระองค์คุณจะเข้าไปชั้นในไม่ได้ ถ้าคุณเห็นพระเจ้าคุณตายทันทีเลยเพราะพระองค์บริสุทธิ์เพราะเราไม่บริสุทธิ์หรอกบาป เราบาปครับ คนบนโลกใบนี้ไม่มีใครบริสุทธิ์หรอกผมบอกให้เลย แม้กระทั่งเด็กเกิดใหม่ เพราะคุณเกิดในความบาปไง เกิดยังไงอ่ะ เกิดในคือครรภ์ที่บาปไง เกิดจากการบาปไง เกิดจากการบาป เห็นไหม ยอมรับบาปยังไงนะ ผมไม่รู้อะ คุณลองไปคำนวณก่อนเนี่ย เดี๋ยวค่อยๆอธิบายไป คือเรื่องนี้มันละเอียดลึกซึ้งมากครับ ต้องใช้เวลานะศึกษานะ ก็อยากจะแบ่งปันนะ โอ้เห็นไหม คือแบบเมื่อก่อนนะผมไม่มีเรื่องพูดนะ ผมไม่รู้จะพูดอะไร เพราะผมไม่รู้จะพูดอะไร แต่พอพูดแล้วเนี่ย มัน มันมาเองนะครับ ไม่ใช่ความคิดของผมนะ ทุกอย่างที่มันผมศึกษาพระคัมภีร์คือพระวจนะของพระเจ้าเนี่ย มันอยู่ในผม มันอยู่ในพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์ก็ทรงให้ผมพูดเนี่ย ทุกครั้งที่ผมพูดเนี่ย ไม่อยากให้เป็นความคิดของผมเอง อยากให้เป็นที่คนที่ฟังผมแล้วเป็นพระพร ผมบอกว่าพระเจ้า เมื่อทุกท่านลูกได้มาได้พูดได้อะไรผมเนี่ย ขอทุกถ้อยคำเนี่ย เป็นคำที่แตะต้องใจเขา เป็นคำที่ได้เขาได้รับพระพรนะ เขาได้รับพระพร อย่างเดียวเลย วันนี้ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจได้เปิดใจลองมารับพระพรแบบผม นี่เองว่าสิ่งในในผู้ชายคนหนึ่งเด็กบ้านๆเด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะ แล้ววันนี้มาถึงไกลขนาดนี้ ถ้าไม่ใช่พระเจ้าเนี่ยผมเป็นไปไม่ได้เลย ขออภัยนะครับเพื่อนๆผมผมที่ที่อาจจะดูคลิปอยู่ แล้วก็เป็นเพื่อนผมอยู่ที่ตำบลเดียวกันที่ตำบลหนองลีอำเภอลานสนธิจังหวัดลพบุรีเนี่ยรุ่นเดียวกับผม เรียนห้องเดียวกัน เพื่อนบางคนผมลอกการบ้านด้วยซ้ำไป <laughs> ผมลอกการบ้านเพื่อน <laughs> นะ แต่ผมก็อยากจะตามหาเพื่อนนะ แต่ไม่แน่ใจว่าวิเชียรวิเชียรพลอุบลเนี่ยนะครับ แล้วก็ฝึกฝนถนอมทรัพย์นี่ก็เป็นเจ้าของเอ่อเอ่อสวนไร่เยอะนะ เป็นหัวหน้าห้องนะ ฝึกฝนผมเป็นรองหัวหน้าห้อง ในในตอนนั้นอายุสิบสี่สิบห้านะ ตอนนี้เป็นไงบ้างไม่ได้เจอกันนาน คือคือที่ไม่เจอนานคือผมเนี่ยไม่ได้ไปเจอเขา <laughs> แต่ว่าเอ่อเพื่อนๆอีกหลายคนนะเอ่อพี่แดงพี่ขาวนะ อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็หลายคนอยู่นะ สายชนอย่างเงี้ยนะ ก็ยังติดตามกันอยู่นะครับ ที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าคือผมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้กลับไปบ้านนอกเท่าไหร่ แล้วครอบครัวผมนะครับ คือเผอิญว่าในในความเชื่อมันก็พูดยากนะฮะมันก็พูดยาก อ่าผมได้เปลี่ยนนามสกุล เพราะว่าผมก็ไม่อยากเอาให้ให้พ่อหรือพี่น้องเนี่ยสะดุดตอนที่ผมมาเชื่อคริสเตียน คือแยกออกมาเนี่ยผมก็ไม่อยากว่าเออเออในความเชื่อของเขายังความเชื่อเดิมอยู่ ก็เลยก็ก็ต้องปล่อยให้เป็นภาระของก็ผมก็ปล่อยภาระไง ผมก็วางภาระของผมไว้กับพระเจ้า เข้าใจความหมายไหมเดี๋ยวพระเจ้าจะคุยกับญาติพี่น้องผมเองนะครับ เพราะว่า เอ้าแล้วจะมีคำถามว่าเออถ้ามันดีทำไมไม่เอาญาติพี่น้องไปด้วย อ่า เนี่ยคำถามเนี่ยเป็นคำถามยอดฮิตเลย ผมเคยถามอย่างเงี้ยกับพี่เลี้ยงผม พระเจ้า พระเจ้านะฟังก่อนนะ เลือกใครคนนั้นไม่เกี่ยวกับ พี่น้องนะ ถ้าเลือกก็เลือกคนนั้นก่อน แล้วคนนั้นเนี่ยถ้าพระเจ้ายังไม่เลือกก็จะวางไปก่อน ก็ค่อยไปครับ เพราะพระเจ้าเนี่ยไม่บังคับไง ถ้าใครเข้าใจใครดวงตาเห็นธรรมอ่ะพูดตรงนะ ว่าเห็นความแสงสว่าง ถ้าใครเห็นแสงสว่างแล้วทุกคนก็จะมา นั้นเนี่ยคือยังไม่เห็นแสงสว่างนั่นเอง ชีวิตก็เลยยังวังวนอยู่ วนๆอยู่ วนๆอยู่ สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ผมอยากจะแบ่งปันหมายความว่า เมื่อผมมาเชื่อตอนศึกษาเนี่ย มันมีเรื่องค้านตลอดเลย ใช่ไม่ใช่ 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 เอาหลักการและเหตุผลมาเทียบเคียง เทียบเคียง เทียบเคียง จนวันหนึ่งผมก็ถึงบางอ้อ อ๋อ เราคิดมากไป ขบวนการแยกแยะสมองเนี่ยคิดมากไป เพราะว่าเราเองนั้นไปเชื่อในสิ่งที่มันโดน เขาเรียกอะไรนะ สนิมที่มันเกาะ ผมยกตัวอย่างเลยอ่ะ คุณเอาเหล็กแท่งหนึ่งเนี่ย เอาง่ายๆเลย วันหนึ่งเนี่ยคุณมีสิ่งเนี้ย สมมติว่าอันนี้เป็นเหล็กนะ ยกตัวอย่างไงดีอะ เรือแล้วกัน ผมว่าจะเห็นภาพนะ ทุกคนที่อยู่ทะเลก็จะรู้นะ เหล็กที่เอาเหล็กไปทำเรือ แล้ววันหนึ่งเรือมัน เรือเนี่ยอยู่ในทะเลใช่ไหมฮะ แล้วเค็มเนี่ย ความเค็มของเกลือก็จะกัดเหล็กเป็นอะไร สนิมใช่ไหม สนิมมันเกาะ สนิมเกาะเรือมา ยี่สิบ ปี คุณคิดว่าสนิม สนิมอะเยอะไหม เยอะ <laughs> อ่ะคุณก็ไปคำนวณอะไรละ คำนวณเอาเลย คำนวณเอาเองนะ สนิมเกาะหนาเตอะเลย แล้วกว่าที่เราบอกว่า เออ เราจะเห็นเนื้อในของเนื้อแท้ๆเป็นไง คุณก็ต้องค่อยๆเคาะสนิมออก แค่นั้นแหละ ผมอะโดนเคาะหมดแล้ว โอเคไหม โอ้ยไม่ใช่เดือนวันเดียวเคาะได้เลยนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่หรอก ค่อยเคาะ เคาะ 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 เคาะมา ยี่สิบ กว่าปีจนถึงวันเนี้ย จนผมอะถึงเนื้อแท้ของผมเลย พระเจ้าล้างผมสะอาดหมดเลย กลายเป็นเนื้อแท้ เนื้อแท้เลย และเนื้อแท้เนื้อนั้นก็คือทองคำฮะ เพชรเลยครับ พี่น้องครับ เพชรก็คือเพชรถูกไหม เพชรก็คือเพชร เพชรจะไปอยู่ตรงไหน เมื่อไปอยู่ในโคลนตมล้างโคลนตมออกก็แสงสว่างก็เกิดขึ้นทันที เห็นไหมครับ หลักการอยู่แค่นี้แหละ แต่ก็อยากแบ่งปันเนาะ เรื่องมันเยอะนะ แล้วก็คุยกันไปเนี่ย สามร้อยหกสิบห้า วันปีนี้เจอกันแน่นอน <laughs> เจอกันตลอดนะครับ นะ ก็อยากจะหนุนใจเนาะ ก็ ห้าสิบ นาทีละ ก็หนุนใจก็ฝากไว้นะครับ ภาระทุกอย่างที่ท่านมีฝากไว้นะครับ นะ ถ้าเชื่อ ถ้าคนเชื่อพระเจ้าก็ฝากไว้กับพระเจ้านะครับ ก็ลอง ลองเปิดใจดูนะครับ ลองเปิดใจดู ถ้าใครเครียดเปิดใจแล้วก็โทรหาผมส่วนตัวได้ โทรหาผมส่วนตัวเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้ วันนี้ผมเป็น เป็นคลิปแล้วผมจะตัดเข้าไปนะ ไม่ใช่ไลฟ์สดนะ วันนี้ไม่ได้ไลฟ์สด เพราะว่าขอบคุณ Facebook ที่เข้ามา เขาเรียกว่ายืนยันตัวตนพอดีว่า Facebook ผมเนี่ยน่าจะมี คือผมเป็นคนที่แบบว่า เอา Facebook ผมใส่ไปสี่เครื่องโน้ตบุ๊กห้าเครื่อง <laughs> คอมพิวเตอร์ผมทั้งบ้านนะ <laughs> ผมใช้ Facebook อันเดียวอยู่ห้าเครื่องอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบว่า เอ่ออาจจะตรวจสอบว่าผมไปเปิดเครื่องไหนทิ้งไว้อะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็จะตรวจสอบว่าเอ่อใช่ตัวตนจริงไหมทำไมเปิดเยอะจังอะไรเงี้ยครับก็ ก็เลยวันนี้ไลฟ์สดก็เลย Facebook ขอตรวจสอบนิดนึงก็ขอบคุณนะครับ นะมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กที่ทำ Facebook มาให้คนไทยให้คนทั่วโลกได้เห็นหน้ากันแบบนี้นะครับสังคมโซเชียลก็มีสังคมที่มีประโยชน์มากสิ่งที่มีประโยชน์ท่านก็สามารถค้นคว้าไปเอาอะไรที่มีประโยชน์ฟังสิ่งที่มีประโยชน์เราก็จะได้ประโยชน์ไปด้วยนะครับวันนี้ก็ผมก็มาแบ่งปันพระวจนะในสดุดีบทที่ห้าสิบห้าข้อยี่สิบสองนะครับจงมอบภาระของท่านไว้กับพระเจ้าและพระองค์จะทรงค้ำจุนท่านพระองค์จะไม่ทรงยอมให้คนชอบธรรมขอดแคลนสิ่งใดๆเลยเราจะอธิษฐานร่วมกันครับสาธุการแด่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์และพระวิญญาณของพระองค์เมื่อถึงเราในเช้าวันนี้ขอภาระทุกอย่างไว้กับพระองค์เราขอมอบทุกอย่างไว้กับพระองค์พระบิดาเจ้า ลูกขอบคุณพระองค์เหลือเกินที่พระองค์ทรงรักเราทั้งหลายเพราะพระองค์ทรงเป็นความรักเป็นแบบอย่าง เรามีความรักความเชื่อความหวัง ความรักชนะทุกสิ่ง ขอให้เรามีความรักมากขึ้นรักคนรอบข้างมากขึ้นรักคนไม่น่ารักมากขึ้นพระบิดาเจ้าขอทรงอวยพรผู้ที่ชมคลิปนี้และที่จะเปิดใจให้กับพระเจ้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์จงพูดกับเขาเป็นการส่วนตัวพระบิดาเจ้า ขอได้เขาเห็นแสงสว่างเหมือนที่ข้าพระองค์ได้เห็นพระบิดาเจ้า วันนี้ในปีใหม่และวันใหม่วันนี้ขอพระองค์ทรงอวยพร ทุกกิจการงานที่เขาได้ทำลงไปขอให้เขาได้ประสบความสำเร็จในชีวิตขอให้เขาได้มีความชื่นชมยินดีเบิกบานใจในแต่ละวันเขาจะไม่มีความทุกข์ใดๆเลยในแต่ละวันพระบิดาเจ้า ก่อนที่เขาลืมตาขึ้นเขาจะพบกับแสงสว่างเมื่อเขาหลับตาลงเขาจะมีแต่สันติสุขพระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ในเวลานี้พระบิดาเจ้าที่พระองค์ทรงดูแลปกป้องครอบครัวข้าพระองค์ มารดาข้าพระองค์พี่น้องข้าพระองค์ครอบครัวข้าพระองค์คริสตจักรของข้าพระองค์และคนทั้งโลกนี้พระบิดาเจ้าที่พระองค์ทรงรักเหลือเกินพระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ในเวลานี้ลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าแห่งชาวนาซาเรตอาเมนอาเมนขอบคุณครับพี่น้องครับขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีปีใหม่ด้วยสวัสดีครับ